บทที่ 1735 อาจารย์หูเป็นอย่างไรบ้างครับ เฉินผิงเดินไปข้างหน้าแล้วถาม ซากปรักหักพังนี้ไม่เล็กเลย แต่ประตูทางเข้าของซากปรักหักพังนี้ถูกทำลายไปแล้ว หูหมาจือกล่าว หมายความว่าอย่างไรครับ เฉินผิงขมวดคิ้ว ท่านหมายความว่ามีคนเข้าไปในซากปรักหักพังนี้แล้ว หูหมาจือพยักหน้า ถ้ามีคนเข้าไปแล้วพวกเราก็มาเสียเที่ยวสิครับ ฟ่านเจียงถอนหายใจและกล่าว ไม่แน่คนเหล่านี้อาจจะเข้าไปในซากปรักหักพังได้ แต่ไม่จำเป็นต้องได้รับสิ่งของที่อยู่ในซากปรักหักพัง เหมือนกับซากปรักหักพังของสำนักอักษรสวรรค์ พวกเราเข้าไปหลายครั้ง แต่ก็แทบไม่ได้อะไรเลย การสำรวจซากปรักหักพังกับการสำรวจสุสานโบราณมีความแตกต่างกัน ถ้าสุสานโบราณถูกเปิดออกโดยพื้นฐานแล้วมันจะถูกทำลายไปอย่างสมบูรณ์ แต่ซากปรักหักพังมีพลังเวทปกป้อง สิ่งของที่อยู่ในซากปรักหักพังก็ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะสามารถสัมผัสได้ หูหมาจื่ออธิบาย อาจารย์หูท่านบอกมาเลยว่าทางเข้าซากปรักหักพังอยู่ที่ไหน พวกเราเข้าไปดูไม่ก็รู้แล้วเหรอ เฉินผิงถามอย่างกระวนกระวาย แต่หูหมาจือกลับส่ายหน้า ผมหาทางเข้าซากปรักหักพังไม่เจอแล้ว ร่องรอยของทางเข้าถูกลบไปแล้ว และมีการวางพลังเวทใหม่ ตอนนี้พวกเราต้องค่อยๆหาไป หรือว่าพวกที่บุกเข้าไปในซากปรักหักพังยังอยู่ในนั้น อันนาเอ่ยขึ้น มีความเป็นไปได้สูง หูหมาจือพยักหน้า แล้วความเป็นไปได้ที่การปล่อยข่าวลือเรื่องปีศาจเสือ และเรื่องคนหายตัวไปจะเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนี้ พวกเขาจงใจทำแบบนี้เพื่อข่มขู่คนที่จะมาสำรวจซากปรักหักพังล่ะ เก๋ออี้ฮานคิดวิเคราะห์ ใช่มีความเป็นไปได้นี้เช่นกัน แต่จะเป็นอย่างไร พวกเราต้องหาทางเข้าซากปรักหักพังให้เจอก่อน เฉินผิงในตอนนี้ต้องการหาซากปรักหักพังให้เร็วที่สุด ในขณะที่เฉินผิงกำลังจะนำทุกคนเดินขึ้นภูเขาหิมะ ต่อไป ทันใดนั้นก็มีออร่าหลายสายพุ่งมาจากด้านหลัง พวกเขาและออร่าเหล่านี้ก็ไม่เบาเลยความสามารถต่ำสุดก็อยู่ในระดับจอมยุทธขั้นสูง และยังมีมหายุทธอีกหลายคน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนเหล่านี้ก็มุ่งหน้ามายังซากปรักหักพังเช่นกัน คุณเฉินครับ พวกเราจะทำอย่างไรดี ฟ่านเจียงก็สัมผัสได้ถึงออร่าของอีกฝ่ายจึงถามขึ้น เฉินผิงขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ทุกคนเก็บออร่าไว้อย่าให้อีกฝ่ายเห็นความสามารถที่แท้จริงของเรา พวกเราปล่อยให้พวกเขาไปก่อน แล้วพวกเราค่อยตามไปข้างหลัง เฉินผิงตั้งใจจะให้คนกลุ่มนี้เดินไปเหยียบกับระเบิดข้างหน้าก่อน เพราะไม่มีใครรู้ว่าข้างหน้าจะมีอันตรายอะไรรออยู่ สู้ปล่อยให้คนเหล่านี้เดินไปก่อนจะดีกว่า หูหมาจื่อมองเฉินผิง เจ้านี่ช่างร้ายกาจจริงๆ เฉินผิงหัวเราะคิกคัก คนโบราณกล่าวไว้ว่าการทำศึกไม่รังเกียจที่จะใช้กลอุบาย เฉินผิงและคณะเก็บออร่าไว้จากนั้นก็ไปพักอยู่ข้างๆ แสดงท่าทางที่เหนื่อยล้าอย่างมาก ในไม่ช้าคนกว่า10คนก็เดินมาอย่างรวดเร็ว ในกลุ่มนั้นมีชายร่างสูง ผมสีทองตาสีฟ้า เป็นผู้นำอย่างเห็นได้ชัด และข้างๆชายคนนั้นยังมีชายชราผอมแห้งคนหนึ่งตามมาด้วย ชายชราดูเหมือนจะเป็นคนตาบอดมือถือไม้เท้า คนกลุ่มนี้เห็นเฉินผิงและคณะก็หยุดลง ชายผมสีทองมองดูเฉินผิงและคณะแต่ไม่ได้พูดอะไรกลับมองไปที่ชายชราแล้วถามว่า ท่านมหาปุโรหิตท่านบอกว่ามีคนใช้ศาสตร์การค้นหาหลุมศพเพื่อค้นหาซากปรักหักพังใช่ที่นี่หรือเปล่าครับ ชายชราไม่ได้พูดอะไรแต่ล้วงเอากระดิ่งทองแดงออกมาจากอกแล้วเขย่ากระดิ่งเบาๆกระดิ่งส่งเสียงกังวานและเสียงเหล่านั้นก็เริ่มแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว คลื่นเสียงเหล่านั้นราวกับเต็มไปด้วยเวทมนต์พุ่งเข้าใส่ในจิตใจของเฉินผิงและคณะอย่างต่อเนื่อง ในจิตใจของเฉินผิงมีแสงสีทองวาบขึ้นทันทีขับไล่คลื่นเสียงเหล่านั้นออกไป ส่วนคนอื่นๆต่างก็ควบคุมจิตใจไว้ได้ไม่มีใครถูกคลื่นเสียงรบกวน แต่ความสามารถของอันนาต่ำเกินไปดูเหมือนจะถูกคลื่นเสียงควบคุมดวงตาของเธอเริ่มเลื่อนลอย เฉินผิงเห็นดังนั้นก็จับมือของอันนาไว้ทันทีพลังปราณสายหนึ่งถูกส่งเข้าไปในร่างกายของอันนาทำให้อันนาได้สติกลับคืนมาทันที อันนาเห็นเฉินผิงจับมือตัวเองก็หัวเราะออกมาดวงตาคอยยั่วเย้าเฉินผิงอยู่ไม่หยุด เฉินผิงเห็นดังนั้นก็อยากจะปล่อยมือเธอแต่ก็ถูกอันนาจับมือไว้แน่นไม่ยอมปล่อย เฉินผิงรู้สึกพูดไม่ออกเขาไม่คิดว่าอันนาจะเข้าใจผิดไปแล้ว อย่าเข้าใจผิดนะผมกำลังช่วยคุณอยู่ เฉินผิงอธิบายเสียงเบา ฉันไม่ได้เข้าใจผิดนี่ค่ะการที่เราสองคนจับมือกันแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องปล่อยมือด้วยล่ะ มือของฉันไม่ขาวไม่นุ่มนวลพอเหรอคะ น้ำเสียงของอันนาเต็มไปด้วยการยั่วยวน ฉากนี้ทำให้หูหมาจือมองด้วยความอิจฉาสาวน้อยเฉินผิงคนนี้เป็นคนไม่เข้าใจรสชาติแห่งความรักให้ผมจับมือคุณแทนดีไหม อันนาลึงตาใส่หูหมาจือแต่ไม่ได้สนใจเขา แต่หูหมาจือไม่สนใจคิดจะจีบสาวต้องหน้าด้านไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ในขณะที่เฉินผิงและคณะกำลังกระซิบกระซาบกัน และไม่มีใครสนใจคนกลุ่มนั้น ชายชราที่กำลังสั่นกระดิ่งอยู่ ก็พูดขึ้น แดเนียลทางซ้ายของเรามีคนอยู่ใช่หรือไม่ ท่านมหาปุโรหิตมีคนอยู่6คนจริงครับ ชายสี่หญิงสองคาดว่ามาเที่ยวครับ ชายผมสีทองกล่าว มาเที่ยว มีนักท่องเที่ยวเดินมาถึงที่นี่ด้วยหรือ มหาปุโรหิตดูเหมือนจะโกรธเล็กน้อย ท่านมหาปุโรหิตคนกลุ่มนี้มีความสามารถสูงสุดก็แค่อูจง ที่เหลือก็เป็นแค่นักบูเท่านั้น ถ้าไม่ใช่มาเที่ยวความสามารถแค่นี้จะกล้ามาสำรวจซากปรักหักพังหรือครับ แดเนียลรีบอธิบาย อ้อ มีอูจงอยู่ด้วยดูเหมือนฉันจะประเมินผิดไป พูดจบมหาปุโรหิตก็เริ่มสั่นกระดิ่งอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงกระดิ่งแต่ละครั้งแฝงไปด้วยพลังปราณ ส่งเข้าไปในหูของเฉินผิงและคณะ จากนั้นก็เริ่มโจมตีจิตสำนึกในสมองของเฉินผิงและคณะอย่างรุนแรง บทที่ 1736 ครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งแรกอย่างเห็นได้ชัด เฉินผิงกำลังจะขับไล่คลื่นเสียงออกไป แต่ก็หยุดลงทันที ถ้าตอนนี้พวกเขายังขับไล่คลื่นเสียงออกไปได้ โดยที่ไม่ถูกควบคุมเลยความสามารถที่แท้จริงของพวกเขาจะต้องถูกอีกฝ่ายสงสัยอย่างแน่นอน ดังนั้นเฉินผิงจึงส่งสัญญาณให้ทุกคนทราบ ต่างก็เข้าใจและแซงทำเป็นว่าถูกควบคุมทันที ดวงตาของทุกคนดูเลื่อนลอย ส่วนอันนาถูกควบคุมจิตใจจริงๆ ดวงตาทั้งสองข้างไม่มีประกายแสงเลย ในครั้งนี้มุมปากของมหาปุโรหิตกระตุกขึ้นเล็กน้อย จากนั้นก็พูดว่าพวกเจ้าเข้ามา คำพูดเดียวทำให้เฉินผิงและคณะลุกขึ้นอย่างเชื่อฟัง จากนั้นก็เดินไปที่หน้ามหาปุโรหิต ข้าถามพวกเจ้าพวกเจ้ามาที่นี่ทำไม มหาปุโรหิตถาม มาเที่ยวครับ ถือโอกาสลองเสี่ยงดูเผื่อว่าจะหาซากปรักหักพังในตำนานเจอ เฉินผิงตอบ มหาปุโรหิตเย้ยหยัน ดูเหมือนจะมาเที่ยวจริงๆ ถึงกับมีความคิดที่จะเสี่ยงโชค คนสมัยนี้เป็นบ้าไปหมดแล้วหรือไร คิดว่าถ้าเจอซากปรักหักพังก็จะรวยขึ้นมาทันทีหารู้ไม่ว่าในซากปรักหักพังนั้นเต็มไปด้วยอันตราย ความสามารถแค่นี้เข้าไปก็มีแต่ตายเท่านั้น พูดจบมหาปุโรหิตก็สั่นกระดิ่งเฉินผิงและคณะก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาทันที นี่มันเกิดอะไรขึ้น พวกท่านเป็นใคร เฉินผิงและคณะแซงทำเป็นตกใจและถามอย่างตื่นตระหนก พวกเจ้าไม่ต้องกลัว พวกเราคือคนของนิกายเทพ เผ่าฟ้าท่านผู้นี้คือมหาปุโรหิตของเรา ที่นี่อันตรายมากด้วยความสามารถของพวกเจ้ากลับไปดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาตายเปล่าเปล่าแดเนียลกล่าว นิกายเทพเผ่าฟ้า ทันใดนั้นอันนาก็กรีดร้องด้วยความตื่นเต้น พวกท่านคือนิกายเทพเผ่าฟ้าที่มีวิชาทำนายที่เก่งกาจสามารถทำนายอนาคตและชะตาชีวิตได้ใช่ไหมคะ แดเนียลยักหน้าไม่ผิดคาดไม่ถึงว่าคุณผู้หญิงจะรู้จักพวกเราด้วย ฉันรู้จักสิคะ และฉันยังรู้ด้วยว่าตอนนี้ในวังมีคนของนิกายเทพของพวกท่านมากมาย คอยทำหน้าที่ดูดวงดาว ทำนายโชคชะตาอยู่ไม่ใช่เหรอคะ อันนาในฐานะเจ้าหญิงของท่านในยุคจึงรู้จักนิกายเทพเผ่าฟ้า แต่สำหรับคนธรรมดาทั่วไปพวกเขาไม่รู้จักนิกายนี้เลย เพราะคนธรรมดาไม่มีทางเข้าถึงได้ แต่ทันทีที่อันนาพูดจบก็ได้ยินเสียงฮึดฮัดเย็นชาจากมหาปุโรหิตคือ อย่าพูดถึงคนพวกนั้น พวกเขาไม่ใช่คนของนิกายเทพเผ่าฟ้าของเรามานานแล้ว คนพวกนี้ทรยศครูบาอาจารย์ทำลายคำสั่งสอนของบรรพบุรุษ ถูกขับไล่ออกจากนิกายเทพเผ่าฟ้าไปนานแล้ว อ้าว อันนาดูงุนงงเธอไม่รู้เลยว่าคนของนิกายเทพเผ่าฟ้าที่อยู่ในวังถูกขับไล่ออกไปหมดแล้ว พวกเจ้าเมื่อครู่เห็น ใครใช้คาถาค้นหาหลุมศพ เพื่อค้นหาซากปรักหักพังที่นี่บ้างไหม แดเนียลถามเฉินผิงและคณะ อ๋อเห็นคนสวมชุดนักพรตหลายคนครับ แต่พวกเขาไปแล้ว เฉินผิงชี้ให้ดู ดูเหมือนจะมีคนตัดหน้าไปแล้ว พวกเราไปกันเถอะ มหาปุโรหิตพูดจบร่างกายก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แม้จะตาบอดแต่มหาปุโรหิตก็ราวกับสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ แดเนียลเห็นดังนั้นก็รีบพาคนตามไป เฉินผิงพวกเราจะทำอย่างไรดีคะ อันนาถามเฉินผิง แน่นอนว่าต้องตามไปสิครับ เฉินผิงพูดจบก็ตามไปทันที แม้ว่าทางขึ้นเขาจะขรุขระแต่สำหรับพวกเขาแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แดเนียลเห็นเฉินผิงและคณะตามมาก็ขมวดคิ้ว พวกเจ้ายังไม่ลงจากเขาอีกหรือ ตามพวกเรามาทำไม พวกเราแค่อยากมาชมวิวสวยๆ และถือโอกาสดูว่าพวกท่านจะหาทางเข้าซากปรักหักพังเจอหรือไม่ แต่พวกท่านวางใจได้เลยครับ พวกเราจะไม่แย่งชิงของในซากปรักหักพังจากพวกท่านแน่นอน แค่รู้สึกอยากรู้เท่านั้น เฉินผิงกล่าว แดเนียลขมวดคิ้วเล็กน้อยจากนั้นก็มองไปทางมหาปุโรหิต ปล่อยให้พวกเขาตามมาเถอะไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ มหาปุโรหิตกล่าวอย่างเย็นชา แดเนียลเห็นดังนั้นก็ทำได้แค่พูดกับเฉินผิง ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็ตามมาได้ ถ้าเกิดอันตรายอะไรขึ้นอย่าโทษฉันก็แล้วกัน เฉินผิงและคณะตามหลังไปหลังจากเดินขึ้นเขาไปได้อีกระยะหนึ่ง มหาปุโรหิตก็หยุดลงกระทันหัน ท่านมหาปุโรหิตเกิดอะไรขึ้นครับ แดเนียลถาม ข้างหน้ามีเขตพลังเวทต้องห้าม เดินต่อไปไม่ได้ ต้องทำลายเขตพลังเวทก่อน มหาปุโรหิตพูดพร้อมกับสอดมือทั้งสองข้างลงไปในดิน จากนั้นก็พึมพำอะไรบางอย่างราวกับคนบ้า ในไม่ช้าแสงสว่างสายหนึ่งก็พุ่งขึ้นจากพื้นดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หลังจากพุ่งไปได้10 กว่าเมตรก็ระเบิดออกเสียงดัง พร้อมกับเสียงระเบิดก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้นให้เห็นอย่างเลือนราง นั่นคือขอบเขตของพลังเวทอย่างชัดเจน หากพวกเขาเดินตรงเข้าไปก็อาจจะถูกขังอยู่ในนั้นได้ เห็นฉากนี้แดเนียลรู้สึกตกใจไม่น้อย ส่วนเฉินผิงก็รู้สึกชื่นชมมหาปุโรหิตตาบอดคนนี้เล็กน้อย คนผู้นี้มองไม่เห็นแต่กลับสามารถระบุตำแหน่งของขอบเขตอาคมได้อย่างแม่นยำ ทำลายพลังเวท แดเนียลตะโกนเสียงดังจากนั้นคนกว่า10คนที่อยู่ด้านหลัง เขาก็จัดรูปขบวนที่แปลกประหลาดทันที ในไม่ช้าพลังปราณหลายสายก็ปะทุออกมาจากร่างกายของคนกว่า10คนนั้น แล้วรวมตัวกันพุ่งเข้าใส่ขอบเขตพลังเวทต้องห้ามนั้นอย่างรุนแรง ตูม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวหิมะโดยรอบถูกพัดปลิวไปหมด แต่ในขณะที่พลังปราณมหาศาลนั้น กระทบเข้ากับขอบเขตพลังเวทต้องห้าม ขอบเขตนั้นกลับเปล่งแสงที่เจิดจ้าออกมา จากนั้นก็มีแรงสะท้อนกลับมาเป็นระลอกลอกราวกับคลื่นยักษ์ซัดมาอย่างต่อเนื่อง ในชั่วขณะนั้นแรงกดดันมหาศาลทำให้รูปขบวนของคนกว่า10คนเริ่มกระจัดกระจาย บางคนก็สีหน้าดูไม่ดีนักกัดฟันอดทนอยู่ ปัง ราวกับถูกชกด้วยหมัดหนักๆซัดคนกว่า10คนกระเด็นออกไปทันที แม้ว่าจะไม่มีอันตรายถึงชีวิต แต่ทุกคนก็บาดเจ็บภายในอย่างเห็นได้ชัด ฉากนี้ทำให้สีหน้าของแดเนียลดูแย่มาก บทที่ 1737 ฮือ ไอพวกไร้ประโยชน์ มหาปุโรหิตส่งเสียงฮึดฮัดเย็นชา จากนั้นก็หยิบกระดิ่งทองแดงออกมา แล้วเริ่มท่องคาถาในปากคลื่นเสียงพุ่งเข้าใส่ขอบเขตพลังเวทราวกับคลื่นยักษ์ซัดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปังปังปัง คลื่นเสียงโจมตีขอบเขตพลังเวทอย่างต่อเนื่อง และขอบเขตพลังเวทก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง ในขณะที่แรงสะท้อนกลับมหาศาล ก็ทำให้สีหน้าของมหาปุโรหิตดูไม่ดีนัก แอบช่วยพวกเขาหน่อยไม่อย่างนั้นพวกนี้คงเข้าไปไม่ได้แน่ เฉินผิงกระซิบกับหูหมาจือ หูหมาจือยิ้มจากนั้นก็หยิบยันออกมาและวาดลวดลายประหลาดประหลาดลงไปอย่างไม่ใส่ใจ หูหมาจือปล่อยมือยันนั้นก็พุ่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วไปติดอยู่บนขอบเขตพลังเวทนั้นทันที ในทันทีขอบเขตพลังเวทก็ราวกับถูกโจมตีอย่างรุนแรงแล้วเริ่มแตกสลาย ในขณะที่ขอบเขตพลังเวทพังทลายลง มหาปุโรหิตก็มีเหงื่อเย็นผุดขึ้นเต็มหน้าผากแล้ว ท่านมหาปุโรหิตเก่งกาจจริงๆ แดเนียลกล่าวสรรเสริญมหาปุโรหิต ไม่คิดเลยว่าพลังเวทนี้จะร้ายกาจถึงเพียงนี้ ดูท่าในซากปรักหักพังนี้จะต้องมีสมบัติล้ำค่ามากมายแน่ๆ มหาปุโรหิตกล่าว เฉินผิงฟังคำพูดของมหาปุโรหิตก็อดหัวเราะเยาะไม่ได้ พลังเวทป้องกันภูเขานี้จริงๆแล้วไม่ใช่พลังเวทที่สำนักเสวียนดาบทิ้งไว้แล้ว ไม่อย่างนั้นคงไม่ถูกทำลายได้ง่ายขนาดนี้ แต่เป็นพลังเวทที่ถูกวางขึ้นใหม่หลังจากมีคนเข้ามาในสำนักเสวียนดาบแล้วเท่านั้น ภายในซากปรักหักพังบนภูเขาหิมะ ในเวลานี้ภายในซากปรักหักพังบนภูเขาหิมะ มีชายสวมชุดดำจำนวนมากกำลังวุ่นวายอยู่ บนที่นั่งหลักมีชายชาวต่างชาติผมสีทอง ตาสีฟ้ากำลังนั่งอยู่ และข้างๆชายคนนั้นมีชายชราสวมชุดคลุมสีดำนั่งอยู่ ทันใดนั้นชายสวมชุดดำคนหนึ่งก็รีบวิ่งมารายงาน องค์ชายมีคนฝ่าเขตพลังเวทต้องห้ามเข้ามาแล้ว และกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ชายคนนั้นขมวดคิ้วจากนั้นก็มองไปที่ชายชราที่อยู่ข้างๆ ชายชรามีสีหน้าสงบ ปล่อยอสูรเสือออกไปและส่งคนไปดักสกัดลับๆห้ามไม่ให้พวกเขาเข้ามาที่นี่ได้เด็ดขาด รับทราบ ชายสวมชุดดำรับคำสั่งแล้วจากไป มหาปุโรหิตรองท่านคิดว่าใครกันที่สามารถฝ่าพลังเวทนี้เข้ามาได้ ชายคนนั้นถามด้วยสีหน้าประหลาดใจ องค์ชายหาไม่ต้องกังวลต่อให้คนพวกนี้ฝ่าพลังเวทเข้ามาได้ ก็ผ่านด่านอสูรเสือไปไม่ได้หรอก การจะมาถึงที่นี่ได้ต้องผ่านด่านพลังเวทและกลไกมากมายนับ10ด่าน ไม่มีใครสามารถเข้ามาที่นี่ทั้งเป็นได้ มหาปุโรหิตคนที่สองกล่าวอย่างมั่นใจ ดีมาก พวกเราใช้เวลาดำเนินการที่นี่มาหลายเดือนแล้ว ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสามารถเข้าไปยังสุสานดาบนั้นได้ ตราบใดที่ได้ดาบวิเศษข้างในมา ไม่ต้องพูดถึงตำแหน่งในยุคต่อให้เป็นตำแหน่งกษัตริย์ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ดวงตาของฮาเต็มไปด้วยความโลภ องค์ชายฮาวางใจได้ขอแค่มีผลึกหินพออีก 2-3 เดือน ผมก็จะสามารถทำลายเขตแดนของสุสานดาบนั้นได้ มหาปุโรหิตคนที่สองรับประกัน ดีมาก ผมจะกลับไปเร่งรัดการขุดผลึกหินเดี๋ยวนี้ แล้วก็น้องสาวของผมอาจจะมาที่นี่เพื่อตามหาราชายา เมื่อเจอเธอให้ข้าทิ้งได้เลย ฮากล่าว ไม่มีปัญหา มหาปุโรหิตคนที่สองพยักหน้า หาจากไปส่วนมหาปุโรหิตคนที่สองก็เดินไปยังแท่นสูงที่ก่อด้วยผลึกหิน ใบหน้าของเขาเผยให้เห็นรอยยิ้มที่เจ้าเล่ห์ อีกด้านหนึ่งเฉินผิงและคณะได้ผ่านเขตพลังเวทเข้ามาแล้ว และยังคงปีนขึ้นไปบนภูเขาหิมะต่อ แต่เส้นทางยิ่งเดินก็ยิ่งชัน และยังมีออร่าที่น่าสะพรึงกลัวอยู่เป็นระยะ ทำให้ทุกคนต้องเพิ่มความระมัดระวัง ทันใดนั้นมหาปุโรหิตก็ยกมือขึ้นสั่งให้ทุกคนหยุด ท่านมหาปุโรหิตเกิดอะไรขึ้นครับ แดเนียลถาม มีอันตรายฉันได้กลิ่นของสัตว์อสูร มหาปุโรหิตขมวดคิ้ว สัตว์อสูร สีหน้าของแดเนียลเปลี่ยนไปเล็กน้อย หรือว่าจะเป็นอสูรเสือ แต่ยังไม่ทันที่มหาปุโรหิตจะตอบ ก็มีเสียงคำรามของเสือร้ายดังขึ้นทันที ในทันทีทุกคนก็เริ่มตึงเครียดมีเพียงเฉินผิงและคณะเท่านั้นที่แสดงความตื่นเต้นในดวงตา ต้องรู้ว่าแก่นอสูรภายในเสือตัวนี้เป็นทรัพยากรชั้นดีสำหรับการฝึกฝน หากพวกเขาได้เจอสัตว์อสูรที่มีความสามารถแข็งแกร่งหลายตัว ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวที่มาในครั้งนี้ เฉินผิงอดไม่ได้ที่จะมองไปที่เก๋ออีหาน เพราะเก๋ออีหานมีความสามารถในการควบคุมสัตว์อสูร ถ้าสามารถปราบเสือตัวนี้ได้ พวกเขาก็จะมีผู้ช่วยเพิ่มขึ้นอีกคนตลอดการเดินทาง ในเวลานั้นอสูรเสือที่มีรูปร่างใหญ่โตมากก็ปรากฏตัวขึ้นช้าๆด้วยก้าวที่มั่นคงอสูรเสือคำราม ใส่เฉินผิงและคณะเมื่อเห็นพวกเขาราวกับเป็นการข่มขู่ เมื่อเห็นอสูรเสือปรากฏตัวไม่ว่าจะเป็นมหาปุโรหิต หรือแดเนียลและคณะต่างก็สีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมาก ทุกคนหยิบอาวุธออกมาเตรียมพร้อมรับมือ อสูรเสือระดับมหายุทธดูท่าที่นี่ต้องมีของดีจริงๆ ไม่อย่างนั้นคงไม่มีสัตว์อสูรที่มีความสามารถขนาดนี้มาเฝ้า เห็นความสามารถของอสูรเสือเฉินผิงก็ตาเป็นประกาย แต่เก๋ออี้ฮานกลับขมวดคิ้ว นี่ไม่ใช่สัตว์วิญญาณพิทักษ์ภูเขา เฉินผิงนิ่งไปเล็กน้อยจากนั้นก็มองไปที่เก๋ออีหาน หมายความว่าอย่างไร เสือตัวนี้ไม่ใช่สัตว์วิญญาณที่เฝ้าซากปรักหักพัง แต่มีคนเลี้ยงไว้ไม่ใช่สัตว์ป่าที่อยู่ตามธรรมชาติ เก๋ออวี่ฮานอธิบาย มีคนเลี้ยงไว้เหรอ เฉินผิงคิดถึงสิ่งที่หูหมาจือพูดเมื่อครู่ว่าซากปรักหักพังถูกคนตัดหน้าไปแล้ว ดูเหมือนว่าอสูรเสือตัวนี้ถูกคนเลี้ยงไว้ และคนที่เลี้ยงมันไว้ก็คือคนที่เข้าไปในซากปรักหักพังก่อนหน้านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาในซากปรักหักพังอีก จึงปล่อยเสือตัวนี้ออกมาจากนั้นก็ปล่อยข่าวลือเพื่อกีดกันไม่ให้คนเข้าใกล้ ในเวลานี้เฉินผิงเริ่มอยากรู้เกี่ยวกับคนที่เข้าไปในซากปรักหักพังก่อนหน้าแล้ว คนที่สามารถเลี้ยงสัตว์อสูรระดับมหายุทธได้ ความสามารถของพวกเขาจะต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหน